สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ก่อนการรับชมคลิป โปรดกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ โซเชียลร้อนฉ่า ทัวร์ลงทักษิณ โดนถล่มเละ ปมโพสต์ม หนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีปัญหา ในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ทำนองว่าตัวกฎหมายไม่ได้มีปัญหา แต่ปัญหาอยู่ที่การนำไปใช้ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นได้มีผู้โพสต์แสดงความคิดเห็นในเพจ เฟซบุ๊ก ทักษิณชินวัตร เกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาอย่างล้นหลาม ส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วย พร้อมกับใช้ถ้อยคำโจมตีนายทักษิณอย่างรุนแรง ยกตัวอย่างเช่น สู้ไปกาไป บางคนบอกว่า บิดาแห่งสลิม บางคอมเมนต์บอกว่าจนถึงทุกวันนี้คุณก็ไม่เห็นหัวประชาชนที่สู้เพื่ออุดมการณ์และยอมตายเพราะคุณเป็นร้อยศพ วิสัยทัศน์คุณดี แต่มาตายเพราะเรื่องไม่กล้าแตะม หนึ่งหนึ่งสอง เรื่องเดียวจริงๆ หรือบางคอมเมนต์บอกว่า ลาก่อนคุณทักษิณ ผมและครอบครัวเลือกพรรคคุณตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนถึงเพื่อไทย ตอนนี้ขอไปก้าวไกลครับ บางความคิดเห็นระบุว่าคุณโทนี่ไม่โพสต์โพสต์นี้เลยน่าจะดีกว่า อยู่ข้างคุณโทนี่มาตลอดตั้งแต่แคนดิเดตนายกครั้งแรกจนถึงตอนนี้ ค่อนข้างเสียความรู้สึก สลิมก็ยังจะด่าคุณ ส่วนคนที่อยู่ข้างคุณเขาก็เสียใจ เพื่ออะไรคะ ผู้แสดงความคิดเห็นบางรายได้โพสต์ข้อความค่อนข้างยาว ระบุว่า ม หนึ่งหนึ่งสอง ไม่เป็นปัญหา แล้วชีวิตของผม ครอบครัวของผม เวลาของผมที่ผ่านมาและการล่มสลายของอนาคตที่คาดหวังไว้ ใครเข้าใจบ้าง ชีวิตคนเราต้องใช้เงิน ต้องดูแลครอบครัวด้วยเงิน ธุรกิจของผมพังทลายทันที หลังจากโดนคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ออกจากประเทศตั้งแต่นั้น ไปซุกหัวในประเทศอื่น เวลาที่ยาวนานกว่า เจ็ด ปี ใครจะรู้สึกถึงความทรมานทรกรรมที่ผ่านมา คุณคงไม่ลำบากสินะ ถึงเอาเรื่องตัวบทกฎหมายมายกให้ฟัง แล้วบอกว่าอยู่ที่กระบวนการพิจารณาอย่างนั้นเอาง่ายๆ ระบบต่างๆมันไม่ได้เรื่อง คุณยังโดนยึดอำนาจ ครอบครัวของคุณโดนกระทำสารพัด จนวันนี้กลับมาเรียกร้องความชอบธรรมให้กับกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นี้ พอเถอะคุณทักษิณ หากเราหวังกับคุณไม่ได้ เราหวังกับเด็กเยาวชนยุคสมัยนี้ดีกว่า เราหวังในพลังของพวกเราดีกว่า ช่วยกันเรียกร้องให้ปล่อยตัว และพยายามหาหนทางที่จะยกเลิกกฎหมายนี้เสีย ในขณะที่บางรายถึงกับโพสต์ระบุว่า โพสต์ของทักษิณครั้งนี้ อย่าหวังว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะชนะแบบแลนด์สไลด์ นอกจากนี้ยังได้มีบางส่วนเริ่มปั่นกระแสติดแฮชแท็กแบนทักษิณด้วย อย่างไรก็ตามก็ยังมีอีกด้านหนึ่งที่แสดงความคิดเห็นสนับสนุนอดีตนายกทักษิณเช่นกัน โดยข่าวก่อนหน้านี้ ทักษิณชินวัตรเคลื่อนไหวแล้ว ชี้ม หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ใช่ปัญหา แค่คนในกระบวนการปฏิบัติไม่ถูกต้อง แนะหยุดดราม่าแก้ให้ตรงจุด วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทาง เฟซบุ๊ก ของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อความว่า สองสาม วันมานี้ ผมได้ฟังดราม่าเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ในการที่จะแก้ไขหรือยกเลิก ผมขอแสดงความคิดเห็นในฐานะที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมา และผ่านการปรึกษาในเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาหลายครั้ง นายทักษิณระบุว่า ผมขอเล่าเป็นประสบการณ์ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มีมานานตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ น่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อย ตัวกฎหมายเองก็ไม่เคยเป็นปัญหา แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ มันเกิดจากการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าบุคคลในกระบวนการยุติธรรม อาจจะเกิดจากความกลัว หรืออาจจะเกิดจากความอยากแสดงความจงรักภักดี โดยไม่ยึดหลักนิติธรรม แล้วเกิดจากการใช้อำนาจในทางที่ผิด หรือ Abuse of Power เพื่อหวังผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางรัฐบาล เพื่อหวังผลทางการเมือง เลยทำให้เกิดความไม่พอใจ และยิ่งใช้มากก็ยิ่งเกิดความไม่พอใจมาก ซึ่งในสมัยก่อน สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีคณะกรรมการพิจารณาเรื่องที่ร้องเรียนขึ้นมา ว่าเป็นเรื่องของการจงใจที่จะละเมิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จริงหรือเปล่า และจำนวนคดีก็มีน้อย และทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการพิจารณาทางอาญา ฉะนั้นปัญหาก็น้อย แต่ในช่วงนี้ปัญหาเยอะมาก ยิ่งใช้อีกฝ่ายก็ยิ่งมีความโกรธเคือง แล้วก็ไปโทษกันต่างๆนานา ซึ่งผมเคยบอกแล้วว่า รัฐบาลน่าจะจับเข่าคุยกันกับกลุ่มเยาวชนที่เห็นต่างในทุกวันนี้ เราก็จะได้แนวทางที่อยู่ร่วมกันระหว่างคนในวัยที่ต่างกัน ถ้าจะเริ่มติดกระดุมใหม่ที่ติดผิดเม็ด ก็โดยการที่ปรับกระบวนการในการดำเนินคดีของม หนึ่งหนึ่งสอง เสียใหม่ ให้เหมือนในอดีตที่ทำอย่างเป็นระบบระเบียบ ไม่กลั่นแกล้ง ไม่หาเรื่อง แล้วก็ปล่อยให้ผู้ถูกกล่าวหาได้รับการประกัน และใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญา และดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญาไป แล้วพูดคุยกับเด็กๆ จะได้เข้าใจตรงกัน เราจะอยู่ร่วมกันต้องมีกติกา กติกาอะไรที่มันยอมรับกันได้ทุกฝ่ายเป็นเรื่องสำคัญ นายทักษิณเห็นว่า เพราะฉะนั้นก่อนที่จะบอกว่ายกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะอารมณ์โกรธ จากอารมณ์โกรธ หรือบางคนก็ต้องการที่จะยกเลิกโดยไม่มีเหตุผล หรือยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่เอาเด็ดขาด ซึ่งแน่นอนมันมี yes and no ขณะเดียวกันนั้น การพูดคุยกันน่าจะดีกว่า และการจัดระเบียบให้เป็นระเบียบเสียจะดีกว่า วันนี้บ้านเมืองเหมือนอยู่ในภาวะที่ไม่มีการจัดการ ไม่มีการบริหาร บ้านเมืองเปรียบเสมือนอยู่ในภาวะไม่มีการบริหารการจัดการ คงเลือกใช้แต่ Law and order ซึ่งมันเป็นการขัดหลักที่จะให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี ไม่แตกแยก นายทักษิณสรุปว่า ผมขอแนะนำว่าก่อนที่จะมาบอกว่าจะแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่ ขอให้ไปเริ่มย้อนคิดว่า เมื่อตัวกฎหมายไม่เคยมีปัญหา แต่คนที่เป็นปัญหาคือคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม และคนที่นำประเด็นนี้มาสร้างความแตกแยกในสังคมต่างหาก ถ้ามีการจัดระเบียบให้ถูกต้อง และมีการพูดคุยกันกับผู้ที่เห็นต่างบ้าง ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และนำไปสู่การรักษากฎหมายที่เป็นธรรม และก็จะไม่มีใครเดือดร้อน แต่วันนี้ขอย้ำอีกครั้งว่า ประเทศขาดการบริหารการจัดการ เลือกที่จะใช้ Law and order เท่านั้น ขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดดราม่า หายใจยาวๆ มาเริ่มต้นกันใหม่ ตามที่ผมแนะนำไปเบื้องต้น เพื่อความรัก เพื่อการถวายความจงรักภักดีที่ถูกต้อง ถูกทาง ไม่ให้เจ้านายต้องถูกครหาโดยที่ไม่รู้ หากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปกันได้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ เฟซบุ๊ก ทักษิณชินวัตร และขอขอบพระคุณทุกท่านกับการรับชมคลิปกับช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ